สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ffsonic Channel นะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ย ผมจะไม่พูดถึงการเล่นเกม แต่ว่าผมจะมาสอนการ Register Warranty ของทางเครื่อง PlayStation นะครับ ก็คือการยืนยันว่าเราซื้อเครื่องมาแล้ว เราจะใส่ประกันยังไง ประกันเครื่องนะครับ เวลาซื้อเครื่องมาจากศูนย์อ่าฮะ ก็บางร้านนะครับเขาจะไม่สอนให้ นี่ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่ติดตามคลิปของผม ผมก็จะสอนว่าใส่คลิปยังไงสำหรับคนที่ไม่รู้ อย่างแรกเลยนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลย เราเข้ามาที่เว็บไซต์ asia playstation dot com นะครับ แล้วก็เขาจะให้เลือกภาษาครับ เราก็เลือกภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ แต่ว่าขอให้เป็นเป็นโซนของเอเชียนะครับ เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นมาหน้าเว็บอย่างนี้ฮะ มันจะมีปุ่มล็อกอินอยู่บริเวณเมาส์ที่ผมเลื่อนนะครับ อันนี้ผมล็อกอินไว้แล้ว มันจะมีคำว่าล็อกอินอยู่ พอล็อกอินเข้ามาเสร็จปุ๊บ ใส่รหัสของท่านให้เรียบร้อย รหัสนี้ก็คือเป็น อ่า PlayStation ไอ ดี อะครับ ทางร้านอาจจะสมัครมาให้แล้ว หรือก็ไม่น่าสมัครยากครับ เข้ามาเว็บนี้เหมือนกันแล้วกด Register อ่าฮะ ไอ ดี นี้จะรวมไปถึงการใส่ ไอ ดี เวลาเราสมัคร PlayStation Plus ด้วยนะฮะ เวลาเราจะหักบัตรซื้อเกมจากในเครื่องหรืออะไรเงี้ย ก็ใช้ ไอ ดี นี้ได้เลยนะครับ อ่า พอขั้นตอนต่อมาเราก็กดมาที่ My Page นะครับ เขาก็จะเด้งมาให้อีกหน้าหนึ่ง ปุ๊บ เขาก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับ ในหน้านี้ก็จะมีเมนูต่างๆครับ เป็น My Top Page My Profile ก็คือเป็นโปรไฟล์ของ ไอ ดี เรานะฮะ My Trophy Trophy ก็คือเป็นระบบถ้วยของทาง Sony นะครับ My Friend ก็คืออาจจะเป็นเพื่อนในระบบ พี เอส เอ็น นะฮะ โอเค เราก็เข้ามาที่ My Hardware ฟึบ มันจะมีสอง อันซ้ายมันจะเป็นภาษาไทยครับ อันขวาเป็นภาษาอังกฤษ แต่เนื่องจากว่าผมทำในเครื่อง PlayStation สี่ มันไม่สามารถอ่านภาษาไทยได้ ผมก็จะกดเป็น Register Hardware อันขวา อ่า เสร็จปุ๊บ การลงทะเบียนประกันเนี่ย มันไม่ได้ลงทะเบียนได้เฉพาะ เพยสี่ ครับ มันลงทะเบียนได้ทั้ง Accessory อย่าง อ่า อย่างเช่น พี เอส Vita ที วี ด้วย หรือว่าจะเป็น พี เอส Vita เอง พี เอส พี เอง พี เอส สาม เอง ก็สามารถลงทะเบียนได้ เสร็จปุ๊บ อ่ะ ของผมเป็น เพยสี่ นะ เสร็จปุ๊บเขาก็โชว์มาครับ อ่า Please select PlayStation สี่ Model Number ก็คือเครื่องของเราเนี่ยเป็นรุ่นอะไรฮะ บางร้านเขาจะทำมาให้แล้วหรือเขาจะบอกนะฮะ แต่ว่าก็ดูกันแล้วกัน ไอ้ตรง Model Number เนี่ยมันจะอยู่ที่กล่องของกล่องของเจ้าเครื่อง เพยสี่ เนี่ย ก็คือมันจะอยู่ตรงบาร์โค้ดเนี่ย มันจะเขียนอย่างนี้เลยครับ รุ่นอะไร อันนี้เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์หก เอ บี โอ หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นรุ่นแรกเลย ก็เลือกไปว่าเครื่องของท่านเป็นเครื่องใหม่ เป็นเครื่องรุ่นไหน Star Wars Destiny หรือว่า Metal Gear blah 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 ก็ลองเลือกรุ่นดูครับว่ารุ่นของท่านคือรุ่นไหน ของผมเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์หก เอ บี รุ่นนี้ อ่า ผมอยากได้รุ่นนี้มากเลยเป็นรุ่น ยี่สิบ ปีนะ รุ่นข้างๆ เสร็จปุ๊บเขาก็จะ นี่เราบอกเขาก็บอกว่าเราเลือกโมเดลนี้มาแล้วปุ๊บ Serial Number ตามรูปเลยครับ Serial Number เนี่ยจะอยู่ตรงใต้เครื่อง PlayStation สี่ ของท่าน ก็คือหงายมันขึ้นมาดูครับ แล้วก็ตามรูปอีก อีกรอบหนึ่งฮะ มันจะมีเลขทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวครับ เลขสองตัวหน้าไม่นับนะฮะ ตัดไปเลย ให้ดูเลขที่อยู่ในกรอบแดงเท่านั้น ก็คือสองตัวหน้าคุณตัดไปแล้วคุณก็เอาตัวหลังทั้งหมดอะมาใส่ อ่ะ อย่างผมเดี๋ยวผมจะกรอกให้ดูครับ ฟึบ ก็เป็นอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมดูของผมก่อนครับ กรอกตรงนี้แหละ กรอกไปเลย เออ ก็ไม่ใช่ เอาใหม่ อ๋อ ผมกรอกมาแล้วนี่เนาะ โอเค ของผมวันนี้ เสร็จปุ๊บ สองตัวหน้าไม่นับ ผมก็จะเลื่อนไป อ่า อ้าว ผมกรอกผิด เอาใหม่ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เลื่อนมา ศูนย์ ปึ๊บ เอาเดี๋ยว กรอกผิดอีกแล้ว <laughs> เนี่ยครับ ก็คือ กรอกผิดไม่ดีครับ เสียเวลานะฮะ เดี๋ยวผมกรอกให้ดู ดูกันไปเลยตรงนี้แหละ ทำแบบละเอียดครับ <laughs> ละเอียดหรือชุยไม่รู้ ปั๊บ อ่า เสร็จแล้วครับ พอคุณกรอกหมายเลขที่ถูกต้องเสร็จปุ๊บ มันจะเข้ามาหน้านี้ครับ อ่า เป็น country ผมอยู่ประเทศไทยก็ใส่ไทยไปครับ ซื้อจากช่องทางไหนครับ Purchase Channel คุณซื้อมาจาก Sony Shop playstaion Dealer หรือว่าเป็นของขวัญหรือว่าจับได้นะฮะ อ่า ผมซื้อมาจาก Dealer ของ playstaion ครับ เขาก็จะให้เราเลือกร้าน เขาก็จะมีช่องนี้เลือกขึ้นมา ของผมซื้อมาจากร้าน Open Source ครับ คือ อ่า M U D Y V ฟึบ ไม่เฟี้ยวเลยพิมพ์ผิดอีกแล้ว อ่ะ มา ติ๊ก อ่า นี่ฮะ แค่นี้เราก็กรอกเสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ